สา มิกรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกรา เอาว่าตามนะคะมาตาปิตุคุณัง อะหังวันทา มิ กราบ อะหังวันทา มิ กราบ นางพับเพียบลูกนางพับเพียบ พระบรมราชินีนาถ อ่าจำไว้นะคะจำไว้ ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่มารดาบิดาของสุ ญาติโยม ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ แก่ท่านทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้
ยืนตรงตรงลูกยืนตรงตรงยายสวย
เสร็จแล้วกลับมานั่งที่เลยนะคะเสร็จแล้วกลับมานั่งที่ค่ะ อ่าน้องพีเลยนะคะน้องพีเลยนะคะ สองอย่างเลย
นี่ก็ยังสิเจ็ด นี่บ่ค่ะ ได้เกตาดำนี่ตาดำ โอ้เชี่ยวขาวนี่ ไม่เจ๊ดิไม่เจ๊ดิ โอ้ย ได้สาม เออ ไม่เป็นไรค่ะ
บุคคลที่ นะ เชิญนะคะเชิญค่ะตอนนี้เลย เอาคุณรัฐเชิญด้วยค่ะคนสำคัญเชิญค่ะคุณรัฐ แม่มาถึงที่นี่นะคะ เตรียมของเป็นบางส่วน ก็ได้จากฝีมือพวกเรานะคะคุณแม่ของเรา ญาติญาติของเราพี่ป้าน้าอาของเราเนี่ย ในหมู่บ้านนี่เป็นหลัก นะคะ นี่เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กับข้าวที่ได้มาเนี่ยผักไข่ น้ำหวานเดี๋ยวปลาแดกโซดาที่ซื้อเตรียมไว้ให้พร้อมนะ พวกเราทำไมคะพับเพียบลูกพับเพียบ เอาพับเพียบลูกนะพับเพียบ เอานำมือ นำมือจำไว้เลย ลูกสาว นะคะ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อยนะคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย
นี่มาจากไกลนะเนี่ยพี่สาวมาจากฉะเชิงเทรานะคะเนี่ย
มีความสุข
เห็นไหมมาจากฉะเชิงเทรานะคะ
เห็นเด็กอิ่มก็มีความสุขค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยนะคะนี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ
นี่หอบมาจากสมุทรปราการนะเนี่ยสมุทรปราการนะเนี่ยค่ะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะ
ทุกคนลูก เห็นไหมต้องเป็นเด็กดีนะคนถึงจะเต็มใจทำอะไรให้เราเพราะเราเป็นเด็กดีลุกขึ้นใส่รองเท้าแล้วไปเข้าแถวให้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่ไปโรงเรียน ไปเข้าแถวตรงข้างล่างนะคะ เดี๋ยวผู้หญิงขึ้นแถวลูก ขึ้นแถวใหม่ เออ เอาเลขเอาเลขขึ้นมา อ่าได้ อ่าไหนลองให้ฟังใครเป็นต้นแถว
ไปมันไปสักลูกไปหาหมูกัน
ได้แค่นี้ชื่นใจจำไว้เลยนะลูกนะคะความกตัญญู อยู่ที่ไหนเนี่ยผู้ใดที่มีความกตัญญูรู้คุณเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ให้เตือนไว้ในใจ พูดตามแม่ชีสิคะแผ่นดินใดให้เราเกิด แผ่นดินใดให้เราอยู่ แผ่นดินใดให้เราอาศัย แผ่นดินใดให้เราซุกหัวนอนสามแผ่นดินใด ให้เราเกิดแผ่นดินใด ให้เราอยู่ แผ่นดินเราอาศัย แผ่นดินใดให้เราอาศัยแผ่นดินใดให้เราซุกหัวนอนเราต้อง กตัญญูต่อแผ่นดินนั้นแผ่นดินแรกคือที่ไหนรู้ไหม รู้ไหมแผ่นดินแรกของเราที่ไหนรู้ไหม แผ่นดินแรกคือท้องของแม่ เก้าเดือนที่เรานอนซุกหัวอยู่ในท้องของแม่เพราะฉะนั้น แผ่นดินแรก จำไว้นะเนี่ย มันไม่มีใครเรามีแม่เพียง คนเดียวเรามีพ่อเพียง คนเดียว ไม่ได้นะคะหาทดแทนไม่ได้คนที่สองเพราะฉะนั้นต้องกตัญญูต่อครูด้วย นะคะพร้อมหรือยังที่จะกลับ พร้อมหรือยังที่จะกลับ ตอบดังๆค่ะพร้อมหรือยังที่จะกลับ อ่ะขออีกเที่ยวหนึ่งแผ่นแผ่นดินใด ให้เราเกิดให้เราอาศัยแผ่นดินใด ให้เราซุกหัวนอนเราต้องกตัญญูต่อแผ่นดินนั้นแผ่นดินแรกคือท้องของแม่ แม่คนที่สองคือใคร คุณครูเป็นแม่คนที่สองเป็นผู้ให้อนาคตแม่เป็นผู้ให้กำเนิด นะคะ เพราะฉะนั้นกลับไประลึกถึงคุณของท่าน อ้าวทีนี้ทำไมคะพนมมือ อ่า นะคะเดินเป็นแถวดูสิคะเดี๋ยวก่อนทีละแถว อ่า อ้าวอันนี้ก่อน อ่าแต่ทีนี้ไปจากก่อน ก่อน เป็นแถวค่ะเดินเป็นแถว